โอเค ในตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือขั้นตอนของการใส่ไม้เทียมนั่นเอง เรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงกันนะครับ ก็อยากจะให้กลับมาที่โหมดแปลนก่อนนะครับ หลังจากมาที่โหมดแปลนแล้วเนี่ยไอ้ไม้เทียมเนี่ยมันก็ง่ายมากเลยครับ ให้ใช้คำสั่ง beam to เลยง่าย ๆเลยนะครับ แล้วมากำหนดขนาดกัน โดยตรง structure ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้เลือกเป็นตัวแรกครับ คือ basic เลย ไม่ต้องอะไรมาก แล้วก็เลือกวัสดุให้กับมัน วัสดุเราก็อาจจะเลือกเป็นไม้เทียมนะครับ artificial wood ตัวนี้ แล้วมากำหนดขนาดให้กับมัน แต่เราลองลากดูก่อนก็ได้ ขนาดว่ามันควรจะขนาดเท่าไหร่ดีนะครับ สมมติลากจากจุดที่ 1 มาจุดที่ 2 แบบนี้ แล้วทีนี้เราจำได้ใช่ไหมครับ ไอตัวเหล็กฉากของเราเนี่ยมันมีความหนาอยู่ 3 มิล ฉะนั้นมันจะต้องขยับออกมา 3 มิล 3 มิลก็คือจุด003 แบบนี้ enter นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ เราก็ลากมาแบบนี้ มาถึงจุดนี้ แล้วเราก็ขยับมันออกมาอีก 3 มิลแบบนี้ Shift D นะครับ แล้วพิมพ์ไปจุด003 นี่ แล้วเราลองมาขยับอะไรต่างๆ นานาดูก่อนนะครับ อย่างเช่นว่าผมเลื่อนให้มันชนมุมแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกัน โอเค เรามาดูผลลัพธ์ใน 3D กัน กด F3 นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะมาปรับขนาดอะไรกันอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้ผมขอเลื่อนขึ้นมาสักนิดนึงก่อน ให้มันอยู่บริเวณนี้เนี่ย เห็นไหมครับที่เราขยับมา 3 มิลทั้งหัวท้ายเนี่ย มันจะทำให้ไอ้ตรงขอบของไม้เทียมเนี่ยมันอยู่ด้านในของเหล็กฉากพอดีพอดีเลย คราวนี้เรามากำหนดขนาดของแผ่นไม้เทียมก่อน ซึ่งตามแบบมันก็ระบุมาให้เราแล้วว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยตามแบบมันระบุว่าเป็นไม้เทียมขนาด 1.2 คูณ 10 เซนนะครับ เราก็มากำหนดขนาดของมันใน Archicad อีกทีหนึ่งนะครับ 1.2 คูณ 10 เซนก็คืออันนี้ผมขอลองกำหนดเป็นจุด1ดูก่อนนะครับ แล้วฝั่งนี้ 0.012 แบบนี้เป็นต้น คราวนี้ผมจะลองกำหนดแนวเอียงแนวองศาอะไรของมันก่อนดูนะครับ สมมุติเป็น 45 ดูสิได้พอดีเลย โอเคไม่ยากแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะขอปรับให้ปรับเป็น0ก่อน เราจะมาใส่ลวดลายให้กับไม้เทียมของเราก่อนนะครับ วิธีใส่ก็คือเอาเมาส์มาวางไว้ตรงบริเวณนี้ แล้วก็กด scroll หมุนเลยนะครับ แล้วมาที่ ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ Surface เรากดถูกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กดลูกโซ่ตรงนี้ด้วย จากนั้นเลือกวัสดุให้มันเป็นไม้เทียมนะครับ ผมอาจจะเลือกเป็นตัวนี้ก็ได้ Artificial Wood Fiber Cement ตัวนี้ หรือลองตัวที่ 2 ดู แล้วแต่ชอบของเพื่อนเลยครับว่าคิดว่ามันควรจะเป็นตัวไหนดี ผมเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน ทีนี้เนี่ยไอ้ลวดลายของไม้เทียมเนี่ยมันยังแปลกๆอยู่เราจะมาจัดการกันก่อนนะครับ โดยคลิกที่ไม้เทียมแล้วมาที่ หัวข้อ Document Creative Image เลือก Align 3D Texture เลือก Set Direction นะครับ จิ้มตรงที่หน้าตัดมันเลย แล้วมาเลือกเป็น 90 แบบนี้ มันก็จะหมุนมาอีกแกนหนึ่งแล้วครับ ลวดลายของไอ้ไม้เทียมของเรา คราวนี้เราก็จัดการให้มันเอียง 45 องศาซะ แบบนี้นะครับ Enter น่าจะได้แล้ว เรากลับมาที่โหมดแปลนดู เนี่ย ตอนนี้ ไอ้ตรงส่วนที่เป็น ไม้เทียมเรามันถูกวางอยู่แบบนี้นะครับ เรา พอดีมันมีลูกตัดผ่านพอดีเลย เรา มาลองใช้ลูกตัดเพื่อขยับตำแหน่งอะไรของมันดูนะครับ ก็คลิกขวาที่ลูกตัดตัวนี้แล้วก็ Open เลยนะครับ ตัวนี้เราก็คลิกที่ไม้เทียมแล้วก็ทำการ move โดยกด Ctrl D นะครับ มายังตำแหน่งที่เราต้องการ เช่นตำแหน่งนี้ แล้วเราก็ค่อยๆขยับต่อนะครับ จิ้มจุดโหนดสีแดงแล้วก็เลื่อนมา ถ้ามันอยู่ในแนวแกนที่ถูกต้องแล้วมันจะล็อกให้เราเองแบบอัตโนมัตินะครับ เช่นว่าเราเอาอยู่ตำแหน่งเสมอขอบนอกของตัวโครงแนวตั้งก็แล้วกันแบบนี้ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้มันเลื่อนขึ้นมาอีกก็แล้วแต่ แต่ถ้าอยากให้แม่นยำโดยว่าไอ้ตรงส่วนตรงกลางเนี่ยเสมอตรงกลางของเหล็กฉากเนี่ยเราอาจจะใช้เส้นลายเข้าช่วยนะครับ โดยพอมันจิ้มอะไรแถวๆนี้เนี่ยมันจะมีเห็นไหมครับมีขีดขึ้น นั่นก็คือตรงกลางแล้วเราก็ลากเป็นเส้น 45 องศา ถ้าได้ 45 องศาเนี่ยมันจะล็อกแกนให้เราเองนะครับ เราก็ล็อกอะไรมาแบบนี้ เราเลือกไม้เทียมอีกครั้ง เลือก จุดโหนดตรงตำแหน่งนี้แล้วก็ move มันเลยครับ ใช้คำสั่ง Ctrl D นะครับ move ไป ให้มันเสมอกับเส้นเหลืองๆที่เราสร้างขึ้นมาเป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางแล้ว คราวนี้เราจะทำการ move แบบ multiply กันนะครับ ผมก็อยากจะให้มาจิ้มตรงตำแหน่งเนี่ยก่อน เนี่ยมุมตรงนี้นะครับ ที่ ไม้เทียมกับเหล็กฉากมันสัมผัสกัน มันจะมีมุมตรงนี้อยู่ แล้วเลือก multiply นะครับ คราวนี้ผมอยากจะให้ลองอันแรกดูบ้าง คือเราจะสามารถกำหนดระยะได้เองโดยการ เมาส์จะ move จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ กดโอเค จิ้มจุดที่ 1 แล้วก็จิ้มจุดที่ 2 แบบนี้ กดชิปค้างด้วยเพื่อรักษาแนวแกนนะครับ จุดที่ 2 แบบนี้ คราวนี้เราลากยาวเลยนะครับ นี่ ตรงนี้น่าจะได้แล้ว โอเค เป็นไง เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะให้ทำก็คือ เลือก 1 2 3ก็คือเลือกไม้เทียมทั้งหมดนั่นเองนะครับ มันอาจจะถึกหน่อย เราก็ ค่อยๆทำไปนะครับ มันก็ไม่ได้นานจนเกินไปหรอกครับ หลังจากเลือกทั้งหมดแล้วนะครับ กด F5 นะครับ แล้วเราก็ ลากครอบทั้งหมดกด Ctrl G จากนั้นกด F2 ครับ เรากลับมาที่ไอตัวไม้เทียม คือมันก็มีการซ้อนทับกันอยู่เยอะๆ เราก็มาลองเลือกดู อันนี้แหละไม้เทียมสังเกตจากว่าวัสดุเป็น artificial wood ก็คือไม้เทียมนั่นเอง ผมก็ทำการ copy ไปทีละจุดทีละจุดนะครับ Ctrl D แล้วก็ Ctrl Alternate นะครับ จิ้มจุดที่ 1 แบบนี้ แล้วก็กด ชิปค้างเนี่ยเพื่อรักษาแนวแกนมาจิ้มมุมตรงนี้ ทำไปให้ครบทุกจุดนะครับ แล้วเรามาดูผลลัพธ์สุดท้ายกัน กด F3 นะครับ กด F5 โอเค ปรับเบอร์ปากกาหน่อย เป็น black and white แบบนี้ โอเคนะครับ นี่มันก็จะจัดเรียงให้เราเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทีนี้สุดท้ายถ้าเผื่อเพื่อนๆต้องการให้ไอ้พวกโครงเหล็กอะไรเงี้ย มันสมมุติว่าเป็นสีดำมาแล้วกัน เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะ ผมเริ่มตรงที่ไอ้ plate ยึดกับผนังนี่ก่อนแล้วกัน เลือก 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 เลือกทั้ง 4 ชิ้น จากนั้นมากด วางเมาส์ไว้ตรงบริเวณนี้ แล้วกลิ้งลูกกลิ้งนะครับ มาเลือกที่ Surface ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นสีดำก็ Color Ivory Black ตัวนี้ จากนั้นก็มาเลือก เดี๋ยวถ้าเลือกแบบนี้มันจะเป็นการเลือกทั้งหมด ผมขอเลือกแบบนี้แล้วกัน กด Suspend Group ก่อน แล้วก็เลือก ตัวขายึดกับผนังเนี่ยทีละส่วน เมื่อเลือกครบแล้วให้เราวางเมาส์ตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็เลื่อน scroll หรือเมาส์กลางนั่นเองนะครับ เลื่อนมา แล้วก็หาคำว่า surface ครับ มันจะอยู่แถวๆบริเวณนี้แหละ เจอแล้ว เราเลือกทั้งหมดเลยนะ แล้วก็กดลูกโซ่อีกทีหนึ่ง เลือก color ivory black ด้วย นี่ มันก็จะเปลี่ยนให้เราทั้งหมดแล้ว เหลือตรงจุดไหนอีก ก็เอาโครงแนวตั้งกันก่อน เลือกแต่เฉพาะโครงแนวตั้งเลยนะ กดชิปค้างนะครับ เพื่อเลือกแบบ multiple selection คือเลือกเลือกทีละหลาย ๆ ชิ้น แล้วก็วางเมาส์บริเวณนี้ กลิ้งลูกกลิ้งเมาส์กลาง หาคำว่า surface แล้วก็เลือก 1 2 กดลูกโซ่ด้วย การกดลูกโซ่เนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนการบอกว่าไอ้ที่เราเลือกทั้งหมดเนี่ยให้วัสดุเดียวกันนะเข้าใจแล้วนะครับ เราก็มาเลือกIvory Black อีกทีหนึ่ง สุดท้ายละ ก็คือตัวโครงแนวนอน กดชิ้นที่ 1 กด Shift ค้างเลือกชิ้นที่ 2 เช่นเดิมวางลูกกลิ้ง วางเมาส์มาตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็ลูกกลิ้งเมาส์กลางอย่างนี้มา หาคำว่า surface แล้วก็เลือกทั้งหมด และอย่าลืมว่าให้กดลูกโซ่ตรงนี้ด้วยเพื่อที่ว่า จะเป็นการบอกว่าให้เป็น material เดียวกันทั้งหมดนะครับ เลือก ivory black นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโครง ตัวแผงกันแดดครับที่ประกอบด้วยโครงเหล็ก และก็ตัว plate ยึดที่ยึดกับผนังนะครับบังตรงหน้าต่างตรงนี้ ก็เป็นไงครับ ก็หวังว่าจะได้เทคนิค ช่วยในการสร้างตัวแผงกันแดดนะครับ และตัวพวกแผงกันแดดไม่ว่ารูปแบบอื่นอะไรเนี่ย ก็มันมักจะใช้เทคนิคอะไรแบบนี้กันหมดแหละครับ ก็คือมีโครงทางตั้งโครงทางนอนก็ใช้ คำสั่ง เสาคานสร้างและตัว เพจ ตัวแผ่นไม้เทียมเนี่ยก็ใช้คำสั่ง beam สร้างเช่นกัน แล้วเรามาปรับ องศาความเอียงได้ที่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ axis rotation angle แบบนี้ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วมาดูคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ